สวัสดีครับ กลับมาพบกับฟาร์มธนบัตรไทยอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ครั้งนี้เป็น อี พี ที่ ช่วงซื้อดีนะฮะ ผมได้ไปซื้อแบงก์กับคุณลุงมาท่านหนึ่งเยอะมากเลย อยากรู้ใช่ไหมว่ามีอะไรกัน ก่อนไปชม ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เพื่อการทำคลิปนี้ได้ประโยชน์แก่เพื่อนๆ คือเพื่อนๆได้รับมรดกมา หรือว่าอะไรมาเงี้ย อาจจะเป็นของที่มีมูลค่าสูง หรือมีมูลค่าอะไรแล้ว เพื่อนๆจะได้ไม่นำไปทิ้ง หรือว่าเก็บรักษาไม่ดี ก่อนชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ มาเลย อ่ะครับ แล้วก็เราเรามาดูกันนะ อันนี้แหนบแรก อันนี้แหนบหนึ่งบาทโทมัสนะครับ สภาพนี้คือมีรอยเหลือง รอยเหลือง รอยเหลืองเนี้ย แหนบนี้จะแพงกว่าแหนบอื่นนะ เพราะว่าลายได้ลายเซ็นคือลายเซ็น โชติโชตินะครับ ลายเซ็นนี้จะราคาเพิ่มเพิ่มมากกว่าลายเซ็นนี้ ประมาณพันหนึ่งไม่เกินนี้ครับพันกว่าบาท อย่างแหนบเนี้ยผมรับซื้ออยู่หมื่น หลักหมื่นขึ้นไป แต่ว่าถ้าไม่สวยน้อยลงมา ก็ต้องลดหย่อนลงมาเหลือ เก้าพัน แต่ไม่ต่ำกว่า เก้าพัน แน่นอนนะครับ เนี่ยถ้าพี่ๆน้องๆมีส่งมาขายได้นะครับ แต่ว่าเลขต้องเรียงนะ เลขเรียงหนึ่งถึงหนึ่งถึงหนึ่งร้อยก็คือเรียงแหนบหนึ่งอะ แบบนี้นะครับ รับซื้ออยู่ เก้าพัน จนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าใครมีส่งมาขายได้นะครับ ส่วนแหนบนี้ จะเป็นลายเซ็นสอ สุนทรป่วยนะครับ แต่แหนบนี้คือสภาพดีนะ แต่ว่ามีตำหนินิดๆหน่อยๆคือด้านหลัง ด้านหลังมีรอยเหลือง ด้านข้างมีรอยสนิมและรอยดำนะครับ นี่นะครับ สายรัดเดิม นี่สายรัดเดิม แบบนี้รับซื้อราคาตั้งแต่ หกพัน บาท จนถึง เก้าพัน บาท ราคาขึ้นอยู่กับสภาพของนะ ถ้าขาวๆสวยเลยผมให้เต็มเลย เต็มที่เลย ถ้ามี อย่างแบบนี้สภาพไม่ค่อยดี เรทก็อยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ คืองอมาเลยสายรัดก็ไม่มี อันนี้สายรัดทำใหม่นะ ส่วนเนี่ยรอยสนิมดำเลยนะแหนบนี้จะได้อยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาท ถ้าใครมีลองส่งส่งมาสอบถามกันก่อนได้ ราคาเราคุยกันได้ครับ ว่าต้องการเรทประมาณไหน แต่ว่าก็จะมีเรทของทางเพจอยู่แล้ว คือให้ราคาสูงที่สุดอะจนพอจนจนเจ้าของพอใจเลย ส่วนอ่าเราไล่กันดีกว่ามาแหนบสิบบาทเลย แหนบสิบบาทเนี้ยด้านหลังจะเป็นพระบรมรูปทรงม้า แบบนี้ ส่วนใหญ่จะเจอกันตามบ้านเยอะกันมากเลย เยอะมากเพราะว่ายังทันกันอยู่ จะมีตามบ้านเลย สวยๆนะครับ ผมรับซื้ออยู่ สองพันห้าร้อย ส่วนไม่สวย ราคาก็ลดหย่อนลงมาตามสภาพนะ สภาพเอ่อแหนบเนี้ยต้องเรียงหนึ่งร้อยใบเหมือนกันนะ ตามราคาที่ผมบอกนะ ถึงจะได้ราคาที่ที่ว่าไว้นะครับ ส่วนถ้ามุดมีเป็นใบๆเรียงเป็นช่วงๆ ก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้คือเรียงเป็นช่วงๆ ไม่ได้เรียงหนึ่งร้อยใบ เรียงเป็นช่วงๆ ราคาจะ drop ลงมาอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก บาท คือแบงค์ห้ามมีรอยพับ ยับเหลืองนะครับ ถ้ามีลดหย่อนกันไปนะครับ ส่วนแบงค์ยี่สิบ พระเจ้าตากนะครับ ด้านหลังจะมีตามบ้านเยอะเหมือนกัน นี่นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ แหนบนี้อยู่รับซื้ออยู่ประมาณเกือบ สามพัน บาท สวยๆ บ้านใครมีขายเป็นแหนบได้ราคากว่าขายเป็นใบ ผมรับซื้ออยู่ใบละยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ บาทนะครับ เป็นใบจะถูกเพราะว่าไม่ค่อยนิยมกัน อย่างนี้เป็นแหนบเรียง ราคาแต่ละชนิดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพเท่านั้นนะ สภาพดีก็ได้ราคาดีครับ สภาพไม่ดีก็ไม่ได้ราคาดี อ่ะ เรามาดูนี้ต่อ รุ่นนี้ด้านหลังเป็นรอแปด ด้านหลังรอแปดเนี่ย แต่ฟังก่อน รุ่นนี้ยังไม่มีราคานะครับ ทางร้านรับซื้อเท่าหน้าแบงค์คือ สองพัน บาท คือยังยังไม่นิยมเพราะว่าเป็นรุ่นที่เพิ่งเลิกใช้ไปสักพักใหญ่ แต่ว่ามีจำนวนการผลิตที่เยอะแล้วมีคนเก็บที่มาก เลยยังไม่นิยมครับ แต่ท่านใดจะขายผมยินดีรับซื้อนะ แต่ว่าได้เท่ามูลค่าแบงค์นะครับ จะสภาพไหนก็เท่ามูลค่าแบงค์เลยอันนี้ อ่ะเรามาดูตัวตัวล่างกันนะครับเนี่ยนี้จะแพง น่าจะแพงที่สุดในกองนี้แล้ว อันนี้ยี่สิบเรือนักคราชนะครับ ลองดูนี่นะครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้นี่คือหนึ่งร้อยใบเรียงนะฮะหนึ่งร้อยใบเรียง นี่ด้านหลังด้านหลังหน้าตาจะเป็นอย่างนี้จะไม่ค่อยพบเจอกันเพราะว่า จะเป็น ยุค ยุคที่ไม่ค่อยเฟื่องฟูเท่าไหร่จะหายาก แหนบนึงเนี่ยผมรับซื้อตั้งแต่ สองหมื่น บาทจนถึงเกือบ สามหมื่น บาท อ่าฟังไม่ผิดแน่นอน ราคาขึ้นอยู่กับสภาพเหมือนเดิมนะครับ สภาพอย่างนี้คือมีอมเหลืองนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย ก็รับซื้ออยู่ สองหมื่น บาทมีรอยยับมีรอยยับรอยอะไรอย่างเงี้ยก็รับซื้อหลัก สองหมื่น เหมือนกันแต่ว่าต้องเรียงหนึ่งร้อยใบนะไม่เรียงไม่ได้แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีเป็นแบบเป็นใบเป็นใบรับซื้อยังไงอ่ะสภาพสวยผมให้เลยใบละร้อยห้าสิบ นะครับสภาพสวยนี่คือไม่มีสนิมไม่มียับนะ นี่ครับก็ ทั้งหมดกองนี้เนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ย มูลค่าก็รวมๆประมาณหนึ่งแสน หกหมื่นบาทนี่คือราคารวมๆนะถ้าบ้านไหนมีเยอะขนาดนี้ผมยินดีรับซื้อไม่อั้น ไม่จำกัดวงเงินเลยนะครับ อ่าเราก็มาดูเนี่ยคร่าวๆประมาณนี้ครับ อ่าครับอ่าที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือ สภาพสินค้าแต่ละชิ้นนะเผื่อเพื่อนๆที่บ้านมีแบบไหนบ้างจะได้รู้ราคาคร่าวๆหรือว่าไม่มั่นใจก็ทัก แชทมาหาผมได้นะครับในเพจหรือ ไลน์ แอดเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไลน์ แอดไว้ตรงท้ายคลิปนะครับ ถ้าท่านใด มี แล้วไม่มั่นใจว่ามีราคาหรือเปล่าลองสอบถามผมได้นะยินดีให้คำปรึกษาเต็มที่เลยนะครับ อ่ะวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะที่ผมรับซื้อมาในสัปดาห์ที่แล้วแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามผมนะครับขอบคุณครับ